วันนี้มีสูตรทำให้นกร้องนกริกนะครับผม ของเพื่อนผมเองนะให้เอามาฝาก FC ในช่องนะครับผม สวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะ วันนี้ก็เอาสูตรเอาเทคนิคมาฝากนะเป็นสูตรเทคนิคของเพื่อนผมนะครับผม ว่า FC ได้ลงไปทำกันดูนะครับผมว่านกจะร้องจะลิกจะคึกสักขนาดไหนนะครับผมก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับผม ช่องผมก็ช่องแลกเปลี่ยนความรู้นะครับผมเอาความรู้เกี่ยวกับ นกกรงหัวจุกมาฝากนะครับผมไม่ว่าจะเป็น นกกรงหัวจุกไม่ว่าแฟนซีหรือว่านก ถิ่นไหนนะครับผมเราก็มาคุยกันได้นะให้เป็นนก กรงนะ เราเอาเทคนิคดีๆในการแต่งนกสู้ มาฝากมาพูดคุยกันนะครับผมการทำนกให้สู้ไว เทคนิคเลือกนกอะไรประมาณนี้นะก็จะเป็นกับการเกี่ยวกับนกกรงหัวจุกนะครับผม ก็มาฟังนะครับผมขั้นแรกนะ เรานำเจ้านกนะครับผมตัวที่เราจะทำให้สู้ให้คึกนะครับผมขั้นแรกนะ อาหารที่เพื่อนผมให้มานะครับผมเราจะต้องมีตั๊กแตนอัดเม็ดนะครับผมตั๊กแตนอัดเม็ดเดี๋ยวเพื่อนๆถามแบบไหนเรา มันเป็นอาหารซองนะครับผมที่เราอ่านข้างหลังซองว่ามีส่วนผสมของ ตั๊กแตนนะครับผมเราก็เอามาผสมกับอาหารซองที่ เป็นสูตรผลไม้อ่านเลยนะที่เป็นผลไม้ที่เขียนว่า วิตามินซีสูงนะครับผม เราเอาสองตัวนี้มาตัดกันนะครับผม ก็คือตั๊กแตนอัดเม็ดตัดกับตัวผลไม้วิตามินซีสูงนะครับผมเพื่อนๆก็ต้องอ่าน ดูหลังซองนะว่ามันมีส่วนผสมอะไรบ้างนะ คือตั๊กแตนอัดเม็ดนะมันมีตั้งแบบถุงแยกตั๊กแตนแบบซองแบบไหนนะมันมีหลายแบบนะครับผมให้เราเอามา mix กันนะ ซองต่อซองเลยนะครับผมก็คือ mix ตั๊กแตนอัดเม็ดกับ อาหารซองวิตามินสูง นี่คือส่วนของอาหารนะครับผมเอามาผสมให้กินนะสูตรนี้นะเราเป็น ระหว่างแข่งขันเราก็ให้กินสูตรนี้นะครับผม คือสูตรนี้ตลอดเลยนะครับผมเราจะให้กิน สูตรตัวนี้ตลอดเลยนะครับผมแล้วก็มาดูแลทางด้านร่างกายนะครับผมทีนี้นกพอกินสองสูตรนี้นะครับผม นกมันก็จะดุมันก็จะคึกนะครับผมและอยากให้ลิกเราก็ต้องมาเตรียมตัวอย่างเลขเราก็บอกไปแล้วนะ นั่นก็คือทางอาหารนะครับผม เป็นการบำรุงอาหาร แล้วก็น้ำเปล่านะเพื่อนๆจะต้องหาตัวดีท็อกนะครับผม ของนกนะมันจะมีขายอยู่ในเอปส้มนะครับผม มันเป็นเหมือนวิตามินน้ำนะครับผมเรามาชงให้นกกินนะ แล้วนกก็จะสดใสกระปรี้กระเปร่านะครับผมมันเป็นตัวดีท็อก มันเป็นสูตรผสมผลไม้รวมนะครับผมในเอฟส้มนะมันมีอยู่นะ เพื่อนๆก็ต้องลองไปหาดูนะครับผม หาดูนะนี่ผมมาแนะนำแล้วก็มาบอกนะครับผมเป็นสูตรของเพื่อนผมที่เขาใช้อยู่นะครับผมดีเลยเขาให้มาบอกต่อนะครับผมมาบอกต่อ FC ในช่องนะครับผม และอีกอย่างนะนี่เราเตรียมไปทางอาหารแล้วนะครับผม ต่อมานะ ให้เพื่อนๆหากรงแบบกรงใหญ่เหมือนที่เขาใส่ นกใหญ่ๆกรงรวมนะครับผมประมาณนั้นนะไว้ปล่อยนะไม่เอากรงบินนะครับผมกรงบินมันจะยาวๆใหญ่ๆใช่ไหม ยาวใหญ่เราไม่เอานะเราขอเป็นกรงกว้างนะครับผม สูตรนี้ที่มาบอกก็ขอเป็นกรงกว้างนะครับผมกรงกว้างที่ว่าไม่จำเป็นต้องบินได้ยาวขนาดนั้นแต่มีบริเวณใหญ่สักนิดนะครับผม นี่ก็เป็นส่วนกรงนะครับผม เราจะต้องปล่อยให้อยู่ในกรงได้ ทุกวันนะ พูดง่ายๆอย่างน้อยวันละชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเพื่อนๆจะต้องมาปล่อยกรงใหญ่นี้นะครับผมเพื่อ สร้างความผ่อนคลายนะครับผมสร้างความผ่อนคลาย แล้วก็เมื่อเพื่อนๆปล่อยในที่กรงกว้างๆแบบนั้นนะเพื่อนๆค่อยถ่ายกลับมานอนในกรงตอนกลางคืนนั่นเองนะครับผม พูดง่ายๆนะมันขยันนะครับผมที่จะ เอานกมาใส่ในกรงใหญ่กรงนี้เพื่อสร้างความสบายใจนะครับผมทีนี้ กินอาหารดีนะครับผมอยู่ที่กว้างอิสระนกไม่เครียดนกจะมาเร็วนะทีนี้นะครับผม ในสูตรนี้นะครับผมถ้าอยากให้ได้ ผลนะครับผมเราก็ต้องป้อนหนอนด้วยคู่ไปด้วยนะครับผมและจะได้ผลได้ดีที่สุดคือ เพื่อนๆจะต้องยั่วจนหนอนนกมากินหนอนที่มือนะครับผมจึงสูตรนี้จะใช้ได้สำเร็จอย่างไม่ยากนะครับผมคือนกต้องคุ้นมาหนึ่งระดับนะครับผม นกที่บอกว่าคุ้นมาหนึ่งระดับนะเพื่อนๆจะต้องให้หนอนนะครับผมยั่วจะต้องมากินนะครับผมจึงจะสามารถใช้กับสูตรนี้ได้ดีนะครับผม มันได้อิสระได้หลายๆอย่างอาหารการกินนะแล้วก็ผลไม้รวมตัว อาหารเม็ดตัววิตามินซีสูงนะตัดกับ ตั๊กแตนอัดเม็ดยั่วหนอนนะครับผมทีนี้นกมันคึกเลยแล้วก็ได้มีที่กว้างๆใหญ่ๆอยู่นะแล้วสังเกตนะครับผมทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าวันใดวันหนึ่งนกมันเริ่มลิก ถ้ามันลิกเมื่อไหร่นะเพื่อนๆก็จับใส่กรงมานะครับผม จับใส่กรงมาไว้รอไปเก่งไว้รอไปเที่ยวได้เลยนะครับผมเพราะว่า สภาพนกมันจะเริ่มได้นะครับผม แต่สูตรนี้นะเมื่อเราทำครบนะครับผมนกมันจะดุนะครับผมเมื่อเพื่อนๆพาไปแขวนดาวหรือพาไปสนามเก่งหรือว่าพาไปเที่ยว นกมันจะไม่ร้องก่อนนะครับผมส่วนใหญ่นะ 80% เขาบอกมานะว่า นกมันจะไม่ร้องนะครับผมมันจะวิ่งนะครับผมวิ่งไล่ คือมันจะดุเกินและโหดเกินนะวิธีแก้ให้เพื่อนๆ พาไปสนามก่อนนะพาไปเปิดกรงก่อนนะครับผมก็คือเปิดผ้าคลุม เพื่อลดความดุความก้าวร้าวนะครับผม มันมีอีกวิธีนึงนะครับผมแต่วิธีนี้เนี่ยได้ผลที่สุดนะครับผมคือพาไปเปิดให้เห็นบริเวณรอบนะครับผมให้เห็นต้นไม้ให้เห็นรถวิ่งให้เห็น บรรยากาศ ล้อมรอบนะครับผม ก่อนที่จะเอาไปแขวนเพื่อนๆก็ต้อง ตรวจเช็คนะครับผม อาหารหกหรือไม่ตกหรือไม่น้ำตกหรือไม่ ไม่ใช่ว่าไปจากบ้านเลยหกหมดนะครับผมแล้วก็ นกอดและนกจะต้องอยู่บนราวอีกหลายนาทีเพื่อนๆคิดดูนะครับผมก็ มันเสียแรงเปล่าไปตรงนี้ ก่อนที่เราจะไปพูดคุยไปโม้เราก็ คำนึง คิดถึงจุดนี้ก่อนนะครับผมว่าเราควรเช็คอาหารนกของนกของกินนกก่อนนะครับผมก่อนที่จะไปทำ อันนี้มันมีผลนะครับผม ใช่ไหมเช็คพวกนี้หมดนะครับผมแล้วก็ ทำเหมือนที่ผมบอกคือเปิดให้เห็นเปิดให้นกเห็นสภาพแวดล้อมนะครับผม วิตามินน้ำแดงนะครับผมควรให้นกกินบ้างนะครับผมเป็นน้ำแดงนะวิตามินรวมนะครับผมในเอฟแดงก็มีขาย เราใส่ในน้ำให้นกกินนะครับผมนกมันจะได้ชื่นใจนะครับผมดีกว่ากินแต่น้ำเปล่าน้ำเปล่านะครับผม มีวิตามินแบบนี้มันก็ดีนะครับผมมันทำให้นกสู้ซ่าเพราะว่าวิตามินพวกนี้มันทำมาจากผลไม้รวมใช่ไหมครับผมผลไม้ วิตามินสูงๆทั้งนั้นเลยนะครับผมยิ่งนกกินนกจะยิ่งดุนะครับผมดุแล้วก็ มันมาในเวลาที่เราต้องการมากกว่านะครับผมคือ ให้กินไปเถอะครับไม่กี่บาทนะขวด20 30 40คือถ้าไม่กินไม่ไปดีกว่านะครับผมคือมันเพิ่มโอกาสในการขับไอ้นกร้องนะครับผมมันดีตรงนี้นะแล้วสกัดมาจากธรรมชาติด้วยมันเป็นของดีนะครับผม อันนี้ก็ลองเอาไปฝากกันดูนะครับผมเพื่อนผมไม่เอามา ฝาก FC ในช่องนะการทำให้น้องนกร้องนกริก สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ